หน้าไปสิก็เต็มหน้าไปสิแบบนี้แบบนี้แบบนี้ เบ็ดเวย์จุดเริ่มต้นของการเดินทาง ทุกอย่างก็เป็นไปได้ สวัสดีครับทุกท่านมาพบกับผมอีกแล้วเช่นเคยนะครับกับผู้ก่อการรวยนะจ๊ะนี่วันนี้เรามาอยู่กับเกม Sweet Bonanza Betway นี่เลยนะครับผมเป็นเกมพิเศษของ Sweet Bonanza ที่เขาทำให้โดยเฉพาะกับ Betway ของเรานะครับนี่เลยครับถ้าใครสนใจอยากเล่นลิงก์อยู่ด้านใต้นะครับมีกิจกรรมดีๆอีกมากมายทุกท่านได้เลือกเล่นนะครับผมมาไม่พูดพร่ำทำเพลงต่อวันนี้เราไปลุยกันเลยดีกว่าครับดูจาก bet แล้วเนี่ยผมจากคำนวณทุนแล้วเอา bet ละประมาณ ยี่สิบแล้วกันนะครับผมนี่ครับยี่สิบโอ้ยมีซื้อ feature นะครับ feature สองพันนะครับเดี๋ยวต้องน่าลองครับ ลองดูสักตั้งหนึ่งครับถ้าเกิดว่าหมุนตักพักแล้วไม่ได้ feature อ๋อถ้าเพิ่มตรงนี้อีกนะครับเพิ่มโอกาสที่ได้ feature คือตรงนี้นะครับผมนี่ครับลูกกวาดครับจะได้สี่อันคือเราจะได้หมุน feature ฟรีนะครับ เรามาดูกันว่าจะได้ไหมนะครับมาเดี๋ยวก็ลุยกันเลย ปั๊มอ่าอย่างเงียบครับอย่างเงียบ เฉลี่ยแล้วตอนนี้เรา bet อยู่ที่ยี่สิบห้าบาทนะครับเรามาดูว่าเกมเขาจะแตกดีแตกหนักไหมนะครับเพราะว่าเขาทำพิเศษให้กับ Betway ของเรากันเลยนี่ฮะ ไปครับยังนิ่งยังนิ่งอยู่ครับยังนิ่งอยู่ครับนี่ครับ ปั๊บโอ้โหยังนิ่งอยู่ไม่เอาสิจ้านี่ครับแตงโมไปโอ้ยยังอะยังฮะ โอ้ยสวยงามมากเลยนะครับรูปดูครับแหม ทำเป็น Betway ทั้งหมดเลยนะครับพิเศษจริงๆครับสำหรับค่ายนี้นะครับผมเจ้านี้ครับชื่อนี้คุณมั่นใจได้เลย เออนี่ลูกกวาดไปหนึ่งร้อยนี่แอปเปิลบีครับร้อยยี่ฮะไปกล้วยบีครับร้อยยี่ห้าครับเชอรี่ องุ่นดอกนี้ดอกนี้เอาหนักๆดอกนี้ ร้อยเจ็ดสิบเจ็ดแน่ถือว่าโอเคใช้ได้พอไปกันได้นะนี่ครับไปฮะไปเรื่อยๆฮะ อู้มาสามตัวแหม น่าจะสักสี่ตัวนะจะได้ลุ้นๆกันไป แหมนี่ครับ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 มาอีกครับกล้วยครับไปสิ เออเชอรี่มาอีกอือหือยังไม่ได้ครับ อ่านี่ครับลูกกวาดไปสามสิบ ไปครับไปครับลุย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  ปั๊บปั๊บปั๊บ ไปจ้านี่ครับทางหน้าไปเลยอู้ อือหือมาอีกครับลูกกวาดไปอีกครับดอกนี้ดอกนี้ครับร้อยเก้าแล้วครับผมโอ้โห ได้ลุ้นครับได้ลุ้นครับถึงแม้ไม่ได้ลูกกวาดแต่ก็ได้ลุ้นครับหมุนตีละตาละร้อยก็ยังโอเคอุ้ยลิ้นพันกันหมดแล้วตอนนี้ ไปจ้ะ สำหรับผู้ก่อการรวยวันนี้ขอออกตัวไว้ก่อนเลยครับไม่รวยไม่เลิกนะบอกไว้เลยวันนี้จัดให้โดยเฉพาะคลิปนี้กันไปเลยนะครับผมไม่รวยไม่เลิกนี่ฮะ ไปลุย เอายาวๆครับเอายาวๆนี่ครับสามสิบจัดไปแตงโมไปอีกครับห้าสิบครับดอกนี้ กล้วยครับไปครับมาให้ได้ลุ้นหน่อยอู้สามตัวอีกแล้ว โอ้ยดีเมื่อไหร่จะได้กับเขานะ อย่าให้ได้โมโหแล้วโมโหจะจัดให้หน่อยนะครับผมนี่ โอ้โห เลือดมันขึ้นหน้านะฮะ เอาครับเอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อยต้องมาแล้วล่ะ free spin นะครับ feature ฟรีโอ้โหมาสามตัวอีกแล้ว มันต้องมาแล้วแหละครับผมได้กลิ่นตุๆนะกลิ่นเงินครับกลิ่นเงินแบบตุๆเลยครับผม โอ้โหต้องมาแล้วฮะ ไป ไปโอ้โหสองตัวตกใจเหมือนเห็นสีชมพูไปไม่ได้เลยนะครับแหม ไปฮะ ไป ไปอย่าเพิ่งนิ่งอย่าเพิ่งนิ่งอย่าเพิ่งนิ่งอือหือกล้วยมาจ้ะลงอีกสองอือหือ ยังครับยังครับยังนิ่งครับเชอรี่กันไป ยังไม่ได้ครับยังไม่ได้ครับยังไม่ได้ฮะนี่ครับองุ่น โอ้โห ไม่แตกต่อให้หน่อยละครับ พี่น้องครับ ไปฮะไปฮะ ไปจ้ะ เอาอีกสิบตาถ้าเกิดว่ายังไม่ได้เดี๋ยวจัดเลยเดี๋ยวผมจัดเลยจัด free spin ไปเลยลองดูกันครับนี่ครับได้ลุ้นหรือเปล่าได้ลุ้นมีไหมมีไหมได้ลุ้นมาไหมมาไหมต้องมาแล้วล่ะโอ้โห สี่ห้าตาไม่มาเลยโอ้ยหลอกกันหรือเปล่าไม่เอานะซาร่า แหม นี่อันเดียวเท่านั้นนะครับยังไม่ได้เลยครับผมเสียดายเสียดายเสียดายแต่ไม่เป็นไรครับไม่ท้อหรอกครับจัดใหม่จัดใหม่มันต้องมาแล้วแหละฮะมา มันต้องมาแล้วล่ะยังยังยังนิ่งอยู่ครับยังนิ่งอยู่ฮะ เออ ยังครับ ยังครับมาอีกมาอีกมาอีกอือ เออ อ่าคือ จัดเลยดีกว่าไหมจัดเลยดีกว่าไหมจัดเลยดีกว่าฮะ แหม ต้องให้ได้โมโหนะครับแหมจัดเลยดีกว่าครับ feature ไปเลยครับไปครับลุยครับ มาดูกันว่าจะเป็นยังไงนี่ครับ feature มาเลย ลุยกันไป ไปครับ feature สิบตีครับมาดูกัน ไป Let's go โอ้โหดอกแรกครับยังนิ่งฮะดอกที่สองก็ยังนิ่งครับ ดอกที่สามยังนิ่งครับผม ดอกที่สี่ยังนิ่งฮะ ห้าดอกแล้วครับผมดอกนี้ เออ เออโอ้โห ยังครับยังห่างไกลฮะยังห่างไกลโอ้โห เออกล้วยไปนี่ฮะกล้วยไปเชอรี่น้องวายโอ้โหยังไม่ได้อะไรเลยครับ โอ้ยห้าสิบแล้ว เออ กล้วยไประเบิดอะไรก็ได้ลงมาหน่อยเออคูณสี่ครับโอ้โหยังครับยังครับยังครับยังอยู่ในเกมยังอยู่ในเกมองุ่น เชอรี่โอ้ยคูณร้อยครับแปดร้อยดอกนี้แปดร้อยแปดร้อยคูณร้อยมาจ้ะแปดร้อย อืมยังอยู่ในเกมครับยังอยู่ในเกมครับแหมไม่ได้ดอกนี้แย่เลยเนี่ยโอ้ยังอยู่ในเกมครับผม ไปครับแปดร้อยดอกนี้ครับขายเก้าร้อยครับผม เอออือไม่เป็นไรครับดอกแรกไม่เป็นไรดอกต่อไปต้องตามมาแล้วล่ะครับ จัดไป นี่ครับ ดอกแรกไม่เป็นไรดอกต่อไปต้องมาแล้วล่ะครับนี่ครับ นี่ครับต้องมาแล้วล่ะครับ จัดไป ลุย ตามโอ้โห โอ้ยไม่เอานะซาร่า โอ้โหพาราหน่อยได้ไหมเนี่ยโอ้ยนิ่งเลย เออ เออ เอาคูณหน่อยเอาคูณหน่อยเอาคูณมาหน่อยเอาคูณมาหน่อยเอาคูณมาหน่อยคูณสิบหกไปจ้าแปดร้อยดอกนี้แปดร้อย แหม มันต้องแบบนี้แปดร้อยสี่สิบแปดนะครับแปดร้อยสี่สิบแปดดอกนี้วู้นี่ครับของจริงต้องแบบนี้ แบบนี้แบบนี้ มาอีกวู้คูณเท่าไหร่เนี่ยโอ้โห โอ้โห สองพันหนึ่งครับกำไรแล้วครับดอกนี้ แหมมันต้องอย่างนี้ต้องให้ได้โมโห นี่ นี่ครับสองพันหนึ่งครับกำไรมาหนึ่งพันครับทบจากเมื่อกี้ก็เท่าทุนนะครับตอนนี้แหมอีกสองทีครับขอเน้นๆหน่อย อีกหนึ่งทีอะเอาเอามาหน่อยเอามาหน่อยขอกำไรอีกทีนึงเออ สรุปสองตาก็เท่าทุนนะคนอย่างผมบอกนะผู้ก่อการรวยวันนี้นะไม่รวยไม่เลิกนะบอกไว้ก่อนเลยนะ จัดไปอีกทีนึง มันจะสักเท่าไหร่เชียว นี่ครับผมนี่ครับมาอีกครับต้อนรับน้องใหม่มาอีกอีกทีหนึ่งนะอีกทีหนึ่งอีกอันหนึ่งได้ไหม แหม เปิดหัวมาก็ร้อยกว่าแล้วครับผมดอกนี้ มันจะสักเท่าไหร่กันเชียว แหม นี่ครับมาแล้วครับมาแล้วครับดอกแรกมาอีกครับร้อยหกสิบเปิดหัวไปสวยๆจ้ะ เปิดหัวสวยๆไป เนี่ยกล้วยองุ่นอะไรก็ยังไม่มาเหรอโอ้โห โอ้โหกล้วยไปจ้ะ เชอรี่ คูณคูณมาแล้วคูณสิบห้ามาแล้วอู้คูณยี่สิบห้าครับผมดอกนี้ดอกนี้ดอกนี้มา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 นี่ครับคูณยี่สิบแปดไปเลยพันเก้าครับพันเก้าใส่ใจแล้วครับดอกนี้ พันเก้าใส่ใจแล้ววู้ มาอีกหรือเปล่าอุ้ยคูณยี่สิบครับยังไม่ได้ครับอืมเนี่ยมาเร็ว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 กำไรเร็วกำไรเร็วอีกสองทีครับขอเน้นๆหน่อยขอเน้นๆหน่อย ขอเน้นๆหน่อยอืออีกทีหนึ่งฮะ อีกทีหนึ่งครับยังฮะยังไม่มาครับผมสรุปรอบนี้ก็กำไรแค่สามร้อยนะจ๊ะ อือเอาใหม่เอาใหม่เอาอีกรอบหนึ่งเอาจนเจอบอกเลยเอาจนเจอไป เอาจนเจออืม ไปเอาจนเจอบอกเลยเอาจนเจอดอกนี้อู้หูห้าสิบคูณห้าสิบมาจ้ะคูณห้าสิบเป็นไงล่ะคูณห้าสิบได้หมุนฟรีอีกสามอันสามอันนะครับผมโอ้โหลิ้นพันกันหมดแล้วตอนนี้อู้ ดอกแรกก็พันเอ็ดไปแล้วครับผม โอ้โหบวกอีกห้าทีครับผมนี่เอาจนเจอครับผมบอกเลยอือ มาอย่าให้ได้โมโห อย่าให้ได้โมโห มาอีกมาอีก มาอีกนี่ครับคูณอีกห้าทีครับผมไปอีกไปอีกครับไปอีกครับ ไปอีกแม่ เฮ้ยมันดีต่อใจ นี่ครับผม โอ้ยมันดีต่อใจ อย่าหยุดแค่นี้ลูกพ่ออย่าหยุดแค่นี้บอกเลยเราต้องเดินหน้าต่ออย่าหยุดแค่นี้บอกแค่นี้แหละอืออย่านิ่งสิอย่านิ่งสิไม่เอาสิไม่เอาสิไม่เอาสิใจคอเริ่มไม่ดีแล้วนะแหม ไม่เอาสิหยอกหยอกนะหยอกหยอกนะโอ้ยอีกห้าทีครับผมยังไม่ได้โอ้เฮ้ยไม่เอาสิเฮ้ย โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยนี่เอาไปโอ้โอโอเคโอเคโอเคโอ้โห โอเค โอเคหกร้อยหกร้อยพันเก้าครับผม โอ้ยยังฮะยังฮะแถตาสุดท้ายครับผมอือ ถือว่าเท่าทุนอีกแล้วนะยังไม่ไปไหนนะโอ้ยขอจัดอีกดอกละกัน อีกดอกละกันไม่รวยไม่เลิกบอกแค่นี้แหละ ไม่รวยไม่เลิก อืมจัดไป อืม อืม ยังฮะยังครับยังครับผมแบบนี้ยังฮะ ยังครับผม ยังครับอืมยังฮะ ยังไม่แตกให้อีก ยังไม่แตกให้อีกอืม อืมอีกสามดีครับผมอีกสามดีไม่เอานะไม่เอานะซาร่า โอ้ย โอ้โห โอ้โห ดอกนี้เอากันหนักจริงๆอย่าคิดว่าเข็ดจัดไป นี่ครับจัดไป เอาไป มา ไป ต้องให้ได้ร้อนต้องให้ได้ร้อน ต้องให้ได้ร้อนร้อนกันเลยครับตอนนี้ของจริงครับร้อนกันเลยนี่ครับผมโอ้ยร้อนกันเลยตอนนี้ร้อนร้อนจริงๆแหม ร้อนของจริงเลยครับผมแบบนี้โอ้โห โอ้โห เออยังฮะ ยังฮะโอ้ยังสี่ร้อยอยู่สี่ร้อยอยู่โอ้ย ต้องให้ได้ร้อนของจริงครับแบบนี้ร้อนจริงๆนี่ครับสองตา โอ้ย เอ้ยลุยลุยลุยต้องลุยครับผมต้องลุยลุยอย่างเดียวครับอย่าหยุด อย่าหยุดครับอย่าหยุด ไปครับ อย่าหยุด อย่าหยุดครับผม ไปฮะ ตีเหล็กต้องตีตอนร้อนๆนะครับผมตอนนี้หัวร้อนแทนเหล็กแล้วฮะโอ้โห โอ้ยไม่เอาสิแบบนี้ไม่เอาสินี่เออไป มีอะไรอีกไหมอืม ร้อยเก้าสิบป่ะโอ้โหได้อีกห้า free spin ครับโอเคก็ยังถือว่าดี ไป เออ อือหือ ยังอีกเหรอ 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 มาอีกดิเอออีกห้า free spin ก็ยังดี โอเค ก็ยังดี โอเค อีกห้า free spin ก็ยังดีฮะโอเค มามามามันต้องมาสักตาเลยนะมานี่องุ่นมาแล้ว องุ่นเชอรี่ กล้วยโอ้โหเต็มหน้าไปเลยเต็มหน้าไปเลยเต็มหน้าไปเลย นี่ครับนี่ครับ อีกห้าร้อยอีกห้าร้อย จัดไปโอ้โห โอ้ โอ้ยังไม่มีอะไร โอ้โห โอ้โห อือหืออีกสามทีขอเน้นๆหน่อยสองทีสุดท้ายขอเน้นๆหน่อยโอ้ย อือหือ อืมก็เต็มหน้าไปสิก็เต็มหน้าไปสิแบบนี้แบบนี้แบบนี้ก็เต็มหน้าไปสิแบบนี้ นี่ มันต้องให้ได้โมโห นี่ต้องให้ได้โมโห ดอกนี้ครับอีกพันหนึ่งครับรวมดอกนี้ไปครับสองพันสี่ครับผมยังครับยังครับสำหรับผู้ก่อการรวยบอกแล้วนะไม่มีคำว่าเข็ดนี่เลยครับ อือจัดไปตีเหล็กต้องตีตอนร้อนๆนี่ครับคงคอนเซปต์เหมือนเดิม ตีเหล็กต้องตีตอนร้อนๆนะครับ มาครับใครจะร้อนกว่ากันครับตอนนี้ โอ้ย ไป เอาสักหน่อยนะเอาสักหน่อยนะลูกพ่อ อย่านิ่งสิลูกพ่อ เอาหน่อยลูกพ่อ เออ เออ กล้วย เออ นี่เอาซะหน่อย เอาซะหน่อยลูกพ่อ เออ อือหือ สิบเอ็ดครับคูณสิบเอ็ดไปครับคูณสิบสี่ไปด้วยครับพันหนึ่งครับดอกนี้มาแล้วอีกเก้าร้อยความหวังเรายังมีครับเท่าทุนนะมองตอนนี้โอเคกล้วยมาอีกครับระเบิดมาสักหน่อยไหมระเบิดสักลูกไหมสองลูกไหม ระเบิดสักลูกสองลูกไหมนี่ครับผมโอ้โหขอสองได้สามครับโอเค อย่างนี้สิมันคบกันได้นี่ครับเท่าทุนแล้วโอ้ย โอเค ลุยลุยกันต่อครับเอออีกสองที อีกสองทีอีกทีเดียวครับขอให้มันเน้นเน้นหน่อยแบบเน้นเน้นอ่ะเน้นเน้นอ่ะ ยังไม่ได้ครับมาแค่สองร้อยแหม เอาไงดีเอาไงดีเราจะไปต่อหรือพอแค่นี้แต่สำหรับผมบอกเลยว่าไม่หยุด ยังไงก็ลุยนี่ครับ มันต้องมาแล้วนะฮะ ไปให้สุดครับลูกผู้ชายต้องไปให้สุดไอ้ครับผม ไปให้สุด ไปให้สุดครับอือ อย่างครับกล้วยองุ่นแอปเปิลอะไรก็ว่ากันไปอือคูณสิบแปดครับไม่เป็นไรอะสองร้อยครับดอกนี้ โอ้ย อีกห้าทีครับเออยังไม่มีอะไร ไม่มีอะไรจริงเหรอ อืมอืม อืมยี่สิบบาท โอ้ โหโอ้โห ตาสุดท้ายครับอย่างนิ่งครับโอ้ดอกนี้นี่เล่นกันจริงครับโอ้ย ขออีกตาหนึ่งแน่นขออีกตาหนึ่งเดี๋ยวรู้เรื่องอีกตาเดียวเท่านั้นมาตัดสินดอกนี้ต้องดอกตัดสิน มา มา ดอกตัดสินดอกนี้มันต้องตัดสินกันแล้วมา คูณยี่สิบห้าไปเจ็ดร้อยห้าสิบครับดอกนี้ มา มันต้องตัดสินแล้วครับ จะอยู่หรือจะไป เอากันสักทางมา มามันต้องเอากันสักทางมาสินี่มันต้องเอากันสักทางมาตายกันไปข้างโอ้ยโอเคดอกนี้คูณสามสิบไปจ้ะ <laughs> โอ้ยบอกกันหน้าไปกำไรแล้วครับตอนนี้สี่ร้อยนะจ๊ะเนี่ยที่เหลือก็กำไรแล้วครับห้าทางสุดท้ายถ้าเกิดได้ก็กำไรแล้วฮะโอ้ย โอ้ยดอกนี้ดอกนี้เอากันหนักเหลือเกินเอากันหนักเหลือเกิน เอากันหนักหนักเอากันหนักหนักเอากันหนักเหลือเกินโอ้ยดอกนี้ไปอีกสิบเอ็ดครับอีกห้าร้อยโอ้ย เห็นแล้วมันร้อนเนี่ยแล้วมันร้อน แหมมันจะสักเท่าไหร่กันเชียวนี่ครับบวกไป สองพันเก้าร้อย บวกไป เก้าร้อย ครับตานี้โอเคผมว่าวันนี้น่าจะไม่ได้แล้วล่ะครับโอ้โหเหนื่อยเหลือเกินนะครับจะร้อนแทนแล้วนี่ครับมาอีกฮะ อืมมาอีกเปล่านี่ เอ้ยโอเค สำหรับวันนี้ผมมารีวิวให้ดูครับกับ Betway Sweet Bonanza นะครับทุกท่านเป็นไงบ้างครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ถ้าใช่อย่าลืมกดแชร์นะครับฝากกันไปด้วยกับเว็บดีๆแบบนี้กับ Betway นะครับลิงก์อยู่ด้านใต้ชื่อนี้การันตีความมั่นใจให้กับคุณได้นะครับผมแล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้ามาดูว่าผมจะพาไปแนะนำเกมอะไรเกมดีๆแบบไหนกันบ้างนะครับจาก Betway โอเควันนี้ผมผู้ก่อการรวยขอตัวไปก่อนละกันครับสวัสดีครับ และสุดท้ายนี้ขอฝากไว้ด้วยกับโปรโมชั่นใหม่สำหรับผู้เล่นใหม่อีกมากมายพร้อมช่องทางการฝากและถอนเงินอย่างง่ายดายไม่ต้องรอนาน Betway จุดเริ่มต้นของการเดินทาง ฝากกันไว้ด้วยครับ